โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ ผมจะพามาปิดหลอดสี่หมื่นตัวนี้ไม่รู้ว่าจะได้ไม่รู้ไม่ได้นะครับผมสปินเหลืออยู่ แปดพันสี่ร้อย นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันขาดอีก หนึ่งหมื่น นะครับเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะครับผม ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับอ่ะไปดูกัน ผมว่ามันน่าจะไม่พอ ต้องลุ้นกันครับ ต้องลุ้นให้ ลูกอมมันออก มันออกบ่อยๆนะออกสาม ออกสามอันนะครับ สักสองรอบนะ อันนี้มีสิทธิ์อยู่ มีเงินป่นน้อยๆ ป่นน้อยๆชอบเพอร์เฟกต์นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่ามันจะ ไปถึงฝั่งฝันของเราไหม อ่ะ มันมาทีละ อันไง เอาครับใกล้เคียงแล้วสามอันเออ สวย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  ขออีกหน่อย อ๋อ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับผมให้กำลังใจผมด้วยนะครับผมเราจะ ไปถึงฝั่งฝันเราไหมนะครับผม สองอันโอเคสองอันก็ยังดีครับผม โอเคโอเคขยับเข้าไปเรื่อยๆแล้ว เออ เฮ้ยใจคอไม่ดีครับผม มาอีก อย่าหน่วงอย่าหน่วง โอเคสองอันก็ยังดีครับผมอีกห้าพัน เฮ้ย เฮ้ย อย่าหาทำนะครับแบบนี้ มันจะเป็นลม โอเค มันน่าจะเกลือสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราลดเบ็ดก่อน มึงอย่าหน่วงสิเฮ้ย เอาละ เอาละไง โอ้ย มึงมาบ่อยเหลือเกินค้อนกับหมูนี่ โอ้โหกูไม่ได้อยากได้ตอนนี้ โอ้โห perfect อีกต่างหากใจดีกับกูเกินเจม ไปครับไปต่อ ดูกันไปยาวๆนะครับผมมันหน่วงอ่ะ เป็นกับเน็ตหรือมันเป็นกับ ผมว่ามันใกล้จะ ลูกอม โอ้โหมันก็ อะไรหน่วงจริงๆเลย อ้าวอ้าวอ้าว เร็วๆ สามอันโอ้โหสองอันก็ได้สองอันก็ได้ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่อันเดียวก็ได้อยู่ อ่าโอเคโอเคโอเค เอามา สวยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ มาอีกลูกมา สามอันสวย อือหือ โอ้ย เราลดเบ็ดแล้วครับเพื่อความ เพื่อความไม่ประมาทนะครับผม โอเค และสำหรับคนที่ต้องการเติมสปินนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์คนที่ผมเติมประจำนะครับให้ไว้นะครับ ลองไปถามดูนะครับตอนนี้กล่องม่วงนะครับสามกล่องร้อยนะครับผม ขออภัยครับผม อ่ะเราไปดูกันต่อว่า ตอนนี้ได้โจ๊กเกอร์มาใบหนึ่งนะครับผม ซึ่งบ้านผมยังไม่ถึงนะ ผมก็เลยอยากปิดหลอดตัวนี้นะครับเพื่อจะมีสปินเล่นกิจกรรมหน้า อย่าหายนานอย่าหายนานใจคอไม่ดี สามอันโอเคสองอันก็ได้อยู่ เดี๋ยวเราเพิ่มเบ็ดไปสักนิดนึงนะครับ มันหน่วงอ่ะ เฮ้ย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  สองอันโอเคโอเคโอเค เอาแล้วครับผมไปแล้วไปแล้ว โอเค อ้าว ลุ้นจนเยี่ยวเหนียวนะครับผม โอเค ถ้าอยากได้ tier หนึ่งนะครับผมแนะนำให้ พอมันได้แล้วขึ้นปุ๊บเราไม่ต้องกดเอานะครับกดยังเพิ่งกดรับให้มันข้าม กิจกรรมไปก่อนเข้าไปกดรับเอานะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ โอเค สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมก็ โอเคครับผมเราผ่านที่เรียบร้อยแล้วนะครับนึกว่าจะไม่พอนะครับผมจริงๆก็อยากเปิดปิดเลยไหม แต่ว่าเทียนมันจะเยอะนะ ตัวนี้เท่าไหร่ เอาไงดี เอาไงดีเราจะปิดเลยไหม ผมว่าปิดเลย สี่หมื่น สปิน เราก็จะได้อยู่เทียนเยอะนะครับผม มันจะคุ้มไหมล่ะ สปินแล้วก็พอดีแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเอา tier หนึ่งดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมจะมา ทำคลิปตอนต่อไปให้ดูแล้วกันหลังจากกิจกรรมใหม่มาแล้วนะครับผม โอเคนะอ่ะไป ใช่ไหมล่ะมันจะได้ไหมล่ะ ต้องทดสอบดูอีกแล้วนะครับผมอ่ะเพื่อท่านผู้ชมนะครับทุกคนนะผมจะทดสอบให้ดูนะครับโดยที่ถ้าผมหมุนรอบนี้แล้วผมตก ไอตัวนักดนตรีอะไรนี่ตกแล้วพอมันขึ้นปิดยอดนี้แล้วนะครับปิดหลอดนี้แล้ว ผมจะกดออกเกมทันทีเลยนะครับผมแล้วจะไปเข้ารับตอนกิจกรรมใหม่มานะครับผม มันจะได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันมันจะเสียทิ้งหรือเปล่า ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจอ่ะ อืมเอาไงดี อ่ะแต่มันก็ต้องลองอ่ะเพื่อท่านผู้ชมอ่ะ เพื่อเพื่อนๆเอาไปลองทำตามดูนะครับผม เอานะ <sighs> ใจคอไม่ดี อ่ะนะ หนึ่ง สอง สามไป โอเคปิดแล้วครับผม ออกออกออก โอเคครับผมออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมปั๊บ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  โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปรอดูกันกิจกรรมหน้านะครับเดี๋ยวผมลงคลิปต่อกันเลยกิจกรรมนี้จบนะครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบาย